สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารีวิวนะคะ ภายในนะคะ นี่เลยนี่นะคะ ก็เราไปทำนะคะ เบาะนะคะ เบาะใหม่นะคะ แล้วก็ทำหลังคาใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็พื้นใหม่นี่นะคะ แบบนี้เลยเบาะนะคะ ปกติมันจะเป็นรถตู้แบบสำหรับรับผู้โดยสารใช่ไหมคะ แต่ของเราจะทำเป็นแบบเอ่อสำหรับครอบครัวนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่เลย มีลำโพงให้นะคะ แล้วก็มีจอด้วย เดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนกันค่ะ อันนี้นะคะนั่งสบายทุกเบาะเลย นี่ แล้วก็แต่งไฟนะคะ สามารถแต่งได้แบบยิ่งกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่เราชอบแบบเรียบๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจอทีนี้มันต้องดึงเองไหมหรือยังไง
ต้องงัดลง
อ๋อก็ประมาณนี้นะคะคาราโอเกะได้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังๆกันค่ะ นั่งได้ทุกเบาะนะคะ เบาะนี้มันจะต้องพับนะ พับสำหรับคนที่จะไปเบาะหลังนะคะอ่าแล้วก็นี่เลยค่ะ สบายที่สุดเบาะสุดท้าย นี่เลยแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เราให้เขาทำเป็นปลาร้าแซ่บอินเตอร์นะคะ นี่เลยแล้วจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะ ที่จริงสามารถแต่งได้หรูอลังการกว่านี้นะคะ แต่เราชอบเรียบเรียบนะคะ ก็เอาแบบนี้นะคะ ไม่ใช่รถวัยรุ่นไม่ใช่รถซิ่งนะคะผ้าม่านนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยเลย นี่เลย นี่ค่ะ มารีวิวนะคะรถตู้นะคะอ่าข้างหลังอย่างนี้ก็มีที่วางแก้วอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้นะคะ นี่เลยโอเคค่ะ ไปแล้วปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวนะอึ๊บดูอัตโนมัติมันจะเป็นให้โอเคดีค่ะสวยเลย